สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะพวกเราได้มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสถานที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดป่าแก้วค่ะ วัดป่าแก้วนั้นตั้งชื่อตามคณะสงฆ์ชื่อคณะป่าแก้วที่มาจำวัดณสถานที่แห่งนี้ค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดป่าแก้วนี้ เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ค่ะ จุดเด่นที่สำคัญของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ก็คือเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและสูงที่สุดอันดับหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมสถานที่รอบๆ และจุดสำคัญในวัดกันนะคะ
ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือเจดีย์ชัยมงคลนั่นเองค่ะ โดยเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยได้รบชนะมังกยอชวานะคะ พระมหาอุปราชของหงสาวดีนะคะ ที่ตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ พม่านะคะก็ได้เข้ามาโจมตีนะคะ พระนเรศวรและพระเอกาทศรสนะคะ ผู้เป็นอนุชาเนี่ยจึงได้ยกทัพเนี่ยนะคะไปรับศึก โดยขี่ช้างเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงล้อมของศัตรูนะคะ โดยที่เหล่าทัพทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามพระองค์ไปไม่ทันนะคะ หลังจากกลับมาที่พระนครแล้วนะคะ พระนเรศวรเนี่ยจะตัดสินใจลงโทษประหารทหารเหล่านั้นนะคะ แต่ในระหว่างลงอาญาเนี่ยพระพนรัตน์และพร้อมด้วยพระสงฆ์ 25 รูปนะคะ ได้ขอพระราชทานอภัยโทษนะคะ ให้กับทหารเหล่านั้นนะคะ โดยให้เหตุผลว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเปรียบเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ที่เผชิญกับหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้ค่ะ และแสดงถึงเกียรติบารมีความกล้าหาญความเก่งกาจของพระนเรศวรนะคะ ให้ประจักษ์ไปทั่วทุกแผ่นดินค่ะ พระนเรศวรนะคะจึงโปรดให้สร้างเจดีย์นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะคะ และพระราชทานนามว่าเจดีย์ชัยมงคลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ก็ตอนนี้นะครับอยู่ทางเข้าไปทางวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับภายในของพระวิหารพระพุทธไสยญาตินะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อในสมัย พระนเรศวรมหาราช ถูกสร้างขึ้นเพื่อไว้สักการะบูชาและปฏิบัติธรรม พระองค์ พระพุทธรูปองค์ที่จะเห็นต่อไปนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นในสมัย พระพุทธศักราช 2508 ครับ องค์พระประธานนะครับก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นทางเข้าของวัดนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมสถานที่จุดต่างๆของในวัดนี้ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราออกมาจากวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วนะคะ อีกสถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ ก็คือ ตลาดน้ำอโยธยา
อโยธยา
อยู่ด้านหลังเรานี่เองนะคะ ก็คือเป็นตลาดน้ำที่มีของกิน มี เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
ตลาดย้อนยุค
วิถีชีวิต
ตลาดย้อนยุคใช่
อืม
ทุกคนก็จะแต่งชุดไทย
ชุดไทยใช่ค่ะแม่ค้าพ่อค้าก็จะแต่งชุดไทยตามธีมของอโยธยาเนาะ
ของ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะซื้อของกินของฝากอะไรก็มาที่นี่ก็ได้ครบแน่นอน ก็คือหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็เข้าที่พักไปพักอะไรกันเรียบร้อยแล้วเราก็ตอนเย็นประมาณกี่โมงแล้วตอนนี้ 4:18ใช่ปะ เออแล้วก็ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วที่เรากำลังจะมุ่งตรงไปก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา ซึ่งโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเรามาตรงกับช่วงที่เขาจัดงานแสดงไฟแสงสี แล้วก็งานกาชาดอยุธยาพอดี ใช่เราไปที่เดียวเราจะครบเลยอย่างนี้ ครบเราจะได้ดูโชว์ดูไฟมีงานของกินพอดีซึ่งเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะได้ดูหรือไม่เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าซื้อบัตรที่ไหน <laughs> แล้วก็หวังว่าหน้างานมันจะมี200 บาท ค่าเข้าสำหรับบุคคลทั่วไปที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ดูราคามาก็คือ200 บาทเราหวังว่าเราจะได้เข้ากันโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานเลยเนาะ นี่นะคะก็เป็นเงินพดด้วงนะคะ ก็มีการใช้จ่ายเงินพดด้วงในงานในโซนสะพานข้ามกาลเวลาค่ะ เราก็กำลังจะเดินไป นี่จะเป็นเบี้ยหอย เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ แกะไม่ออกอ่ะ
นี่ก็จะเป็น นี่
เบี้ย
หนึ่งเบี้ยของคดด้วงนะครับ เท่ากับ 10 บาทของไทยเรานะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Project X Ayutthaya นะคะ ก็คือเราก็ได้ไปวัดใหญ่ชัยมงคล แล้วก็ไปงานมรดกโลก แล้วก็ไปอยุธยา Night Market นะคะ ก็คือน่าเสียดายเป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเก็บภาพบรรยากาศการแสดงโชว์แสงสีเสียงที่งานมรดกโลกได้ ดังนั้นเราขอ insert ภาพบรรยากาศจากอินเทอร์เน็ต ก็จากทริปนี้นะคะก็คือเราก็ได้ไปชมภาพความสวยงามของวัดใหญ่ชัยมงคลของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งตัวเราเองพวกเราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาดนั้นหรือจะชื่นชอบขนาดนั้น แต่คือพอไปจริง ๆ คือมันมีความสวยงามในตัวของมันสำหรับทริปนี้เราขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ส่วนอันนี้เป็นของแถม
너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜 말하고 말하고.